โมอมีนา เผย เบิร์ด เทคนิค เสียใจมากถูกโจมตีหนักการันตีที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วให้ความร่วมมือทุกอย่าง แค่สูญเสียแฟนก็เจ็บปวดมากพอแล้ว ยันยังไม่มีแฟนใหม่รู้จักคนบนเรือแค่ กระติก คนเดียวหลั่งน้ำตาขออย่าเอารูปแตงโมมาเผยแพร่มันไม่สมศักดิ์ศรีพี่ขอให้เขาจากไปแบบสวยๆให้สมเกียรติ เรื่องราวการค้นหาความจริงคดี แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์กำลังเข้มข้นซึ่งก่อนหน้านี้ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ออกมาฟาด เบิร์ด เทคนิค แฟนแตงโมถ้ายังเป็นลูกผู้ชายและรักแตงโมจริง ต้องออกมาให้ปากคำ DSI ไม่ใช่หดหัวอยู่ในกระดองขณะที่คนในโลกออนไลน์ต่างก็เรียกร้องให้เบิร์ดออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้แตงโมเพื่อคืนความยุติธรรมให้นางเอกดังผู้ล่วงลับด้วย ล่าสุดเพื่อนสนิทของแตงโมและเบิร์ดอย่างโมอมีนาพินิจได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เบิร์ดถูกโจมตียันเบิร์ดทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาก็เจ็บปวดมากพออยู่แล้ว เพิ่งคุยกันค่ะถ้าจะให้โมพูดแทนความรู้สึกโมรู้สึกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรกเวลาพี่เบิร์ดโดนเรียกจากเจ้าหน้าที่สภ.นนทบุรีโมก็เป็นคนพาไปทุกครั้งเขาจะให้ความร่วมมือเสมอแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนเรียกทางพี่เบิร์ดไป เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่บุคคลอื่นไม่เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างเขาไปที่โบสถ์บ่อยมากนะคะ โมเชื่อว่าตั้งแต่พี่ยังอยู่จนพี่ไม่อยู่พี่เบิร์ดยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อยู่ซึ่งโมเข้าใจว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้อาจจะเสพแบบอื่นมาแล้วเข้าใจเขาผิดแต่โมอยากให้เข้าใจพี่เบิร์ดจริงๆว่าเขาเต็มที่แล้วทุกวันนี้สิ่งที่พี่เบิร์ดทำอยู่ดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติของเขากว่าผู้ชายคนหนึ่งจะ move on ได้มันยากมากเลยนะ โมแค่เป็นคนใกล้ตัวโมยังรู้สึกทั้งโมแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ล ผู้หญิงหรือทุกคนก็ move on กันยากแล้วกับพี่เบิร์ดโมบอกเลยว่าเขาทำใจได้ยากมากพอวันนี้มีคนไปว่าเขาแน่นอนเขาเสียใจเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่แฟนได้ดีจนถึงทุกวันนี้แล้วซึ่งโมก็ให้กำลังใจว่าเข้าใจแหละว่าคนอื่นไม่เห็นแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าหวังดีหวังร้ายพฤติกรรมเราเป็นยังไงเรารู้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนจะรู้เองพี่เบิร์ดเขาเสียใจทำไมทุกคนถึงมองเขาแบบนั้นทุกคนอาจไม่ได้เห็นอีกมุมของเขาหรือเปล่าแต่เชื่อโมเถอะค่ะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุด ไม่จริง เบิร์ดเทคนิค ยังไม่มีแฟนใหม่ ไม่จริงค่ะพี่เบิร์ดยังอยู่บ้านปกติยังดูแลบ๊วย แมวของแตงโม ยังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปหาพี่ที่โบสถ์เขาไปของเขาเงียบๆตลอดค่ะเขาสนิทกับคนที่เมดออดิส เพราะเวลาโมไปก็จะพูดคุยกับแม่แม่เอาอาหารน้องแมวไปบริจาคพี่เบิร์ดไปทำบุญไปบริจาคเงินที่โบสถ์บ่อยมากนะคะ เบิร์ดเทคนิค รู้จักกับคนบนเรือแค่ กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์คนเดียวและมีเหตุผลที่ไม่ออกมาพูด ถ้าจะให้พี่เบิร์ดรู้จักก็รู้จักแค่พี่กระติก เพราะเขาไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายงานพี่โมอยู่แล้ว เขาให้เกียรติพี่เรามากๆงานก็คืองานส่วนตัวก็คือส่วนตัว ซึ่งตอนนั้นพี่กระติกเป็นผู้จัดการส่วนตัว มันแน่นอนอยู่แล้วที่พี่เบิร์ดจะต้องรู้จัก จริงๆพี่เบิร์ดก็มีเหตุผลที่ไม่ออกมาพูดนะคะ เดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบเดี๋ยวจะบานปลายเดี๋ยวจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งเขาไม่รู้จะพูดยังไง เราเข้าใจเขาเพราะเขาไม่ใช่คนในสื่อ เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงเข้าใจว่าเขาก็คงกดดันคงเสียใจจริงๆ อยากให้คนมองพี่เบิร์ดอีกมุมหนึ่งว่าเขาทำเต็มที่จริงๆ หนูการันตีได้ อีก3 เดือนคดี แตงโม จะสิ้นสุดแล้วร่ำให้ขอร้องให้ทุกคนจำภาพที่สวยงามของพี่ให้สมศักดิ์ศรีนักแสดง รูปที่ควรจะอยู่ในสำนวนก็ให้อยู่ในสำนานเถอะ ในส่วนของคดีโมก็ยังเชื่อในกระบวนการต่างๆ กฎหมายเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายศาลอัยการผู้พิพากษาโมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานและที่ไปที่มา การที่พวกโมเงียบกันพวกโมไม่ออกมาพูดอะไรคือเจ้าหน้าที่เขาทำงานเราไม่อยากออกมาอยู่ไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์เราให้เกียรติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดีกว่าไม่ใช่ไม่เชียร์ไม่ใช่ไม่ให้กำลังใจ โมพยายามลุ้นว่าอะไรก็ได้ให้ยุติธรรมกับพี่เรา อะไรก็ได้ให้มันสมศักดิ์ศรีกับคนชื่อแตงโม นิดาภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ ตอนที่พี่เขาอยู่ในเรื่องของข่าวโมว่ามันก็มากพอแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เขาไม่ได้อยู่โมแค่อยากให้ทุกคนให้เกียรติพี่เขาหน่อย ให้เขาไปให้สมศักดิ์ศรีของนักแสดงในวงการบันเทิงของนางเอกแถวหน้าในวงการบันเทิงจริงๆเรารู้แหละว่าโอเครูปนี้นะออกมาต่างๆนานาซึ่งถ้ามันต้องอยู่ในสำนวนจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ให้มันอยู่ในสำนวนจริงๆยิ่งนำออกมาเผยแพร่ยิ่งไม่สมศักดิ์ศรีพี่ให้เขาไปจากเราแบบสวยๆเถอะค่ะให้มันสมเกียรติกับชื่อพี่เขาหน่อย แค่ แตงโม ไม่อยู่ เบิร์ดเทคนิค ก็เจ็บปวดพอแล้ว พี่เบิร์ดทุกวันนี้แค่พี่ไม่อยู่เขาก็เจ็บปวดมากพอแล้ว ถ้าเขาจะต้องมานั่งรับรู้ภาพนั้นภาพนี้อีก ผู้ชายคนหนึ่งมันจะทนได้มากขนาดไหน เวลาใครจะส่งอะไรให้พี่เขาดูเขาเจ็บปวดแล้วก็เสียใจมากจริงๆแล้วเขาทำหน้าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งได้ดีมากๆแล้ว มากๆจริงๆค่ะทุกคนให้เกียรติพี่โมกันดีกว่า ให้เขามีแต่ภาพสวยๆมีแต่ภาพที่เขายิ้มให้พวกเราทุกครั้งที่โมไปโบสถ์ต่อให้โมเศร้าขนาดไหน โมไปถึงหน้าอัฐิโมจะยิ้มให้เขาเห็นว่าเรามีแต่รอยยิ้มให้เขาดีกว่า เรื่องที่เหลือมันคือเรื่องของเจ้าหน้าที่อัยการผู้พิพากษาให้เขาทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเราควรให้เกียรติเขาจริงๆค่ะ ครบรอบการจากไป3 ปีของ แตงโม ทำบุญตามศาสนาคริสต์ โมทำไปแล้วตั้งแต่วาเลนไทน์นอค่ะจริงๆครบรอบพี่คือวันที่ 24 กรัม พอพาน ที่นี้โมมีจองตั๋วไปต่างประเทศนานแล้ว โมเลยทำไปแล้วค่ะในวันที่ 14 กรัม พอพานก็มีวิดีโอเล็กน้อยเพราะหนูให้พี่พี่แม่แม่น้องๆที่คริสตจักรแล้วก็คุณพ่อช่วยสวดภาวนาแล้วก็ร้องเพลง เพราะตรงนั้นมีอัฐิพี่โมอัฐิคุณพ่อพี่โมแล้วก็คุณลุงอยู่ด้วยเลยทำให้3ท่านเลยปกติโมก็ไปทุกเดือนแต่ปีนี้พิเศษหน่อยโมทำหลังคาให้ทางคริสตจักรแล้วก็อุทิศให้พี่โดยตรงเป็นทุนทรัพย์ของหนูคนเดียวอำนวยความสะดวกเผื่อพี่ๆคนไหนไปที่คริสตจักรเมธออดิส รังสิตคลองสี่ค่ะ